สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการสาระน่ารู้เรื่องยาจากห้องยาโรงพยาบาลศิครินทร์หาดใหญ่นะคะ อี พี นี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องวิธีการใช้ยาป้ายตาค่ะ วิธีการใช้ก็ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ จากนั้นนอนหรือว่าแหงนหน้าขึ้นเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใช้มือหยิบกระพุ้งตาล่างค่ะ ดึงมาเล็กน้อยเห็นเปลือกตาสีแดงข้างล่างด้านในนะคะ และบีบยาวางยายาวๆได้เลยจากหัวตาไปทางปลายหางตานะคะ หลับตากรอกตาไปมาตอนที่หลับตาอยู่ค่ะ เพื่อให้ยาถูกดูดซึมเข้าไปข้างในนะคะ สักประมาณหนึ่งนาทีให้ผู้ป่วยลืมตาได้ตามปกติค่ะ และคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการใช้ยาป้ายตานะคะ ขณะที่ใช้ยาป้ายตาป้ายลงในลูกตาระมัดระวังไม่ให้ปลายหลอดสัมผัสกับเปลือกตาค่ะ เพราะว่าอาจจะมีการปนเปื้อนได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการใช้ยาหยอดตาร่วมกับยาป้ายตานะคะ ให้ใช้ยาหยอดตาก่อนและเว้น สิบ นาที ใช้ยาป้ายตาเป็นลำดับถัดไปค่ะ ในเรื่องของการเก็บรักษานะคะ ยาป้ายตาจะมีอายุไม่เกิน สามสิบ วันหลังจากเปิดใช้ ถ้าเกิดว่าเกิน สามสิบ วันแล้วให้ทิ้งยาไปได้เลยค่ะ เพราะว่าหมดอายุแล้วนะคะ แนะนำให้เขียนวันที่เปิดไปด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายก็คือว่ายาป้ายตาสามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ หรือว่าที่อุณหภูมิห้องก็ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของตัวยาค่ะ สำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนนะคะ และ อี พี หน้าจะพบกับยาเทคนิคพิเศษชนิดไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของโรงพยาบาลศิครินทร์หาดใหญ่ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ